สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับ ก็จะขอหยิบยกเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา มาบรรยายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บรรยายไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตน ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน ตลอดถึงข้อวัตรปฏิบัติแห่งตนด้วย จึงอาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะอธิบายถึงเรื่องศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์โดยรวมก็คือศีลสมาธิและปัญญานี้ จะเป็นมรรคา หรือทางสายกลางที่จะนำไปสู่การตรัสรู้หรือรู้ทุกข์ เหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์นั่นเอง คือวิธีออกจากกองทุกข์ว่าอย่างนั้นเถอะ คือโดยลัดๆจ้อๆ เป็นคำสั่งสอน โดยรวมก็คือ ทางแห่งศีลสมาธิและปัญญา ศีลเนี่ยทำไมท่านถึงตรัสให้มีศีล ให้รักษาศีล ก็เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นข้อวัดปฏิบัติความสำรวมแห่งกายวาจา เป็นขั้นพื้นฐาน ในการกำจัดกิเลสในระดับหยาบๆทำไมถึงว่าระดับหยาบเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในบนโลกมนุษย์นี้ใช่ไหมล่ะ ร่างกายเป็นกายหยาบ ย่อมได้ประสบพบเจอ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ต่างๆในรูปแบบที่ หยาบหมายถึงว่ารูปแบบที่จะยั่วยวนชวนให้ รักให้ชังได้มากนั่นเอง คือเรื่องราวสิ่งคนสัตว์สิ่งของต่างๆที่ได้ปฏิสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตอยู่บนดาวโลกนี้ จะสามารถก่อให้เกิดความรักความชังอย่างมากได้หรือความหลงได้ อย่างมากนั่นเอง เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิต ในดาวโลกนี้จึงควรสำรวม ระวังทางกายทางวาจานั่นเอง ท่านจึงเรียกว่าให้รักษาศีล เพราะว่าเมื่อเราสำรวมแล้วเราก็จะไม่ไปตำไปปะทะกับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะยั่วให้ โลภยั่วให้โกรธยั่วให้หลงได้อย่างรุนแรงนั่นเอง ก็คือเพียรระมัดระวัง ท่านถึงให้มีสติระมัดระวัง ใจ ระวังกายใช่ไหมล่ะ ในการกระทำ ต่อสิ่งทั้งปวง ในดาวโลกนี้ การรักษาศีลจึงเป็นข้อแรกข้อจำเป็น ในการที่จะทำให้เกิดสมาธิและปัญญาในภายภาคหน้า เพราะว่าเราได้ประสบพบเจอสิ่งภายนอกเนี่ยล้วนแต่เป็นของ หยาบใช่ไหมล่ะในดาวโลกอ่ะ จะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คนสัตว์สิ่งของก็ตาม สามารถยั่วยวนหรือ ก่อให้เกิดกิเลสโลภโกรธหลงขึ้นอย่าง ได้ง่ายโดยพลัน ตลอดถึงก่อเป็นกรรม ในส่วนหนักๆขึ้นมาได้ นั่นเอง การสำรวมระวังกายวาจาจึงเป็นข้อวัดปฏิบัติแรกในการทางดำเนินไปสู่การ รู้แจ้งทุกข์ในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นศีลเนี่ย ถ้าใครจะไปทำสมาธิแล้วนั้นน่ะจะต้องรักษาศีลก่อน ไปทำสมาธิเลยมันก็ไม่เป็น เพราะอะไรกายวาจาเรายังไม่สำรวมเลยจะไปให้จิตมันสำรวมนั้นมันคงจะยาก เพราะสิ่งที่จะมันมายั่วยวนชวนให้ สับสนวุ่นวายในดาวโลกนี้ ที่แน่ๆก็คือมันจะวิ่งเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ย เรียกว่า เป็นนิวรณ์นั่นเอง คือ นิวรณ์เนี่ยเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตคือมันจะวิ่งเข้ามาทางอายตนะใช่ไหมล่ะ ก็ทำให้จิตวุ่นวาย ไม่ได้พักผ่อนอยู่แล้ววิ่งตามไปดูไปรู้ไปเห็นทางอายตนะ ต่างๆนั่นน่ะ นิวรณ์นี่ก็เป็นของภายนอกนั่นแหละ อย่างเช่นกามฉันทานิวรณ์ อย่างเงี้ย แล้วเรื่องกามใช่ไหมล่ะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจนั้นน่ะมันมีอยู่ให้เราเห็นใช่ไหมล่ะ มันก็ได้มาประสบพบเจอทาง อายตนะภายในแล้วก็วิ่งเข้าไปอยู่ใน หาจิตนั้นน่ะจิตมันก็ไม่ได้พักผ่อนสักทีใช่ไหมล่ะ วิ่งไปตามดูทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสับเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่ตลอด บางครั้งเจอในสิ่งที่ไม่น่าชอบใจก็เป็นพยาบาทนิวรณ์ใช่ไหมล่ะ ก่อให้เกิดโทสะความโกรธความ เครียดแค้นขึ้น จากทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วนะ วิ่งเข้าไปทางใจนั่นน่ะ หรือบางครั้งก็ ไม่เข้าใจ ใช้ชีวิตอยู่ไม่รู้จะไปยังไงมายังไงใช่ไหมล่ะเพราะความไม่แจ่มแจ้งแห่งกายและจิตนั่นน่ะ ก็เป็นความง่วงซึมง่วงความเกลียดค้านความผัดวันประกันพรุ่ง ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนั่นน่ะ ก็เรียกว่าถีนมิทธนิวรณ์ก็มีอยู่ เที่ยวเกิดกับกายและจิตนี้อยู่ ตลอดถึงความคิดไปไม่รู้เหตุรู้ผล นึกอยากจะคิดไปยังไงก็คิดไป ต่างๆนานานั่นเอง เรียกว่าความฟุ้งซ่าน เพราะมันมีเรื่องให้คิดมากมายใช่ไหมล่ะได้ประสบพบเจอ แต่เมื่อได้ประสบพบเจอแล้วไม่มีสติสัมปชัญญะและปัญญาไม่รู้แจ่มแจ้งในเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นก็คิดตามไปดูไปรู้ไปเห็นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองเรียกว่าอุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์ นิวรณ์ข้อที่5ก็คือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ลังเลสงสัยก็คือเราได้ประสบพบเจอใช่ไหมล่ะ ทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย เราไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านทำคำสั่งสอนของบัณฑิตไม่รู้เหตุผลแห่งนามและรูปไม่รู้เหตุผลแห่งดีและชั่วไม่รู้ความเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปแห่งนามและรูป ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าอันไหนมันเป็นยังไงใช่ไหมล่ะทั้งในอดีต ที่ผ่านมาแล้วก็ คิดไปก็ไม่ตกนั่นเอง อนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็คิดไป ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เข้าใจอีกอยู่ดีนั่นแหละใช่ไหมล่ะปัจจุบันก็ไม่เข้าใจแจ่มแจ้งก็เที่ยว วนไปสงสัยอยู่อย่างเงี้ยคิดไปแล้วก็สงสัยนะเรียกว่าวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย นิวรณ์ทั้งห้าอย่างเนี้ยมันมาทางอายตนะแล้วก็เข้ามาทางใจ ใช่ไหมล่ะ มากระทบทางกายเราแล้วอ่ะกายถ้าเราไม่สำรวมทีเนี้ย ไม่สำรวมไม่มีการรักษาศีลสิ่งเหล่านี้กระทบเข้ามาแล้วมันก็วิ่งเข้ามาทางใจเลยใช่ไหมล่ะใจก็สับสนวุ่นวายดังที่กล่าวมานั่นน่ะ สับสนวุ่นวายเที่ยวไปดูไปรู้ไปเห็นทางกามบ้างทาง พยาบาทบ้างใช่ไหมล่ะ ทางไม่รู้แจ้งเห็นจริงไม่รู้จะทำยังไงถีนมิทธะบ้างทางคิดไปไม่รู้จะ ข้อสรุปก็ได้ใช่ไหมล่ะไม่รู้จักเหตุผลสงสัยไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดก็เที่ยวอยู่เที่ยวไปเที่ยวคิดอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่เรียกว่าจิตไม่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นท่านถึงให้สำรวมพอสำรวมแล้วเนี่ยสำรวมกายวาจามันเป็นข้อวัดปฏิบัติแห่งศีลใช่ไหมล่ะ นิวรณ์ต่างๆที่เป็นของหยาบๆนั้นนะมันจะค่อยระงับ เพราะว่าการรักษาศีลก็ต้องเป็นคนมีสติสัมปชัญญะใช่ไหมล่ะ มีหิริโอตตัปปะ ด้วยนะล่ะ เพราะจิตมัน ก็ยังมีสติ ระมัดระวังทางกายทางวาจาไม่ให้ไป รักโลภโกรธหลงมากนั่นเองเรียกว่า บรรเทากิเลสอย่างหยาบไว้ก่อน เปรียบเสมือนเราใช้ กระดาษทรายเนี่ยไปขัด ไม้เนี่ยไม้ที่หยาบอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องใช้กระดาษทรายเบอร์หนา ถ้ามันละเอียดแล้วก็ใช้เบอร์บางเข้าไปจะไปรัดเลย ไม้มันหยาบๆอยู่ก็เบอร์บางมาขัดกระดาษทรายมันก็ขัดไม่เข้านั่นแหละ อันนี้เป็นต้น การขัดเกลากิเลสทีแรกเนี่ย ก็คือด้วยศีลนั่นเองท่านถึงให้รักษาศีล พอรักษาศีลสำรวมดีแล้วใช่ไหมล่ะนิวรณ์ต่างๆทั้ง5อย่างเนี่ย จะเป็นกามฉันทนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจกุกุจจะ นิวรณ์ก็ตาม วิจิกิจฉาลังเลสงสัยก็ตามมันก็จะหยุดสโลบรรเทาลง นั่นเองเพราะทีนี้เมื่อเรารักษาศีลได้ในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะนิวรณ์ไม่กำเริบเสบสารแล้ว ท่านก็ให้ทำสมาธิ การทำสมาธิก็คือการกำหนด สติ สัมปชัญญะกุมจิตไว้ที่ใดที่หนึ่ง คือให้อยู่ที่เดียวให้รู้อยู่ที่เดียวมีสติกับจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่เนื่องด้วยกับอะไรไม่ใส่ใจกับอะไรทั้งนั้น ตรอง จิตกับสติให้ว่างให้บางให้เบาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สติ กับจิตจะต้องเท่าๆกันว่างบางเบาเข้าไปเท่าๆกัน นั่นเอง คือคำว่าเข้าไปนี่หมายถึงว่ากำหนดอยู่ที่เดียวใช่ไหมล่ะอยู่ที่เดียวแล้วก็ว่างบางเบานั่นเองคำว่าว่างบางเบาก็คือความลึกเข้าไปจาก ออกจากความฟุ้งซ่านออกจากความเนื่องด้วยกับอะไรทั้งนั้นน่ะ ขยับเข้าไปอยู่ที่ความว่างบางเบา ทั้งสติและจิต มันก็จะปลดนิวรณ์ได้ 100% ใช่ไหมล่ะทีเนี้ย เพราะว่านิวรณ์นี่มันผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมล่ะ มันก็จะปลดสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันไม่ใส่ใจมันตองอยู่ที่อารมณ์เดียวอ่ะมันไม่ใส่ใจเรื่องกายแล้ว นิวรณ์ที่จะผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ไม่มี เมื่อตองให้ว่างบางเบาไม่ใส่ใจกับอะไรจิตใจก็ไม่ได้ไปเนื่องด้วยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะมันเกิดขึ้นทางใจ จะเป็นธรรมารมณ์ต่างๆนั่นน่ะ จะเป็นวับวับแวมแวมอะไรก็ตามอ่ะ หรืออุปกิเลสต่างๆที่มันจะโผล่ขึ้นในจิตมันก็ โผล่ไม่ได้เพราะมีสติกุมจิตให้ตองให้ว่างให้บางให้เบาอยู่ใช่ไหมล่ะ ว่างบางเบาใช้เวลานาน บ่อยพอนานพอ ความ เคยชินในการไม่เนื่องด้วย กับอายตนะของกายแล้วก็อายตนะธรรมารมณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจนั้นนะ ความชินที่ไม่ใส่ใจกับอะไรทั้งนั้นน่ะ นานไปจิตมันก็จะ วางลงทั้งหมด เรียกว่าจิตรวมนั่นเอง พอจิตรวมเนี่ยมันจะเป็น ความแจ่มชัดในการแยกออกจาก ระบบ ประสาทหรือระบบนิวรณ์ ระบบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่มันเที่ยวมาทำให้จิตใจวุ่นวาย ใช่ไหมล่ะจิตใจเศร้าหมองวุ่นวายเที่ยวคิดเที่ยวตามไปดูไปรู้ไปเห็นในสิ่งต่างๆนั่นน่ะ มันไม่ได้ไปมันได้พักผ่อนมันก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะพอจิตได้เป็นเอกอุเบกขากับเอกคตานั่นน่ะ จิตมันก็เป็นชินกับความสบายใช่ไหมทีเนี้ยจิตเป็นสมาธิอ่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นสมาธิมันเที่ยวไปยุ่งกับนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมล่ะเที่ยวไปยุ่งกับอุปกิเลสต่างๆมันไม่ได้พักผ่อนอ่ะพอมันรวมแล้วมันไม่เนื่องถึงระบบประสาททางกายใช่ไหมล่ะทางตาหูจมูกลิ้นกาย ตลอดถึงระบบเรื่องราวที่มันขึ้นมา ให้จิตใจไปเกาะอยู่อ่ะอุปกิเลสต่างๆนั่นน่ะ จิตมันก็ได้พักผ่อนก็จะเหลือแต่อุเบกขากับเอกคตาใช่ไหมล่ะ นั่นแหละท่านถึงเรียกว่าจิตเข้าเป็นสมาธิ นั่นน่ะ พอจิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันใช่ไหมล่ะการแยกออกจากความวุ่นวายก็จะเป็นความสุขในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอ่ะ นั่นน่ะ เวลาเห็นอะไรก็เห็นตามความเป็นจริงเลยทีเนี้ยอย่างที่ท่านทำสมาธิเข้าไปแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้ท่านออกมา คือทำบ่อยๆนั่นน่ะ ทำจนเป็นชินชาแล้วก็ออกมาวันหน้าก็ทำอีกทำบ่อยๆจิตมันก็ชินชากับการอยู่ในระดับ ที่ว่าแยกออกจากนิวรณ์ แยกออกจากความวุ่นวายในสิ่งภายนอกจะเป็นกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะก็ตาม มันจะเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นความแปลกปลอมเป็นความยุ่งยากวุ่นวายเมื่อยล้าเลย เพราะเขาแจ่มแจ้งอยู่ในส่วนตัวใช่ไหมล่ะจิตอ่ะ เคยชินอยู่กับความออกจากสิ่งเหล่านี้แล้วอ่ะ เวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในภาวะปกติอย่างนักปฏิบัติเนี่ย เวลาได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะเพราะทำสมาธิเป็นแล้วนั่นน่ะ ได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เห็นสิ่งนั้นเป็นของนอกๆเลยทีเนี้ย คือมีสติใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงจะเห็นเป็นของนอกๆก็เพราะว่าการทำสมาธินั้นน่าจะมีสติเป็นตัวหลัก อันคนทำสมาธิเป็นหรือเป็นสมาธิก็สติท่านก็จะแจ่มแจ้งอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ คอยกำกับอยู่กับจิตอยู่ตลอดเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันระหว่างสติกับจิตเลยอะ อะไรที่จะเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นนะ สติกับจิตก็เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมล่ะโอ้เรื่องกามเรื่องพยาบาทเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันจะเป็นส่วนนอกเลยทีเนี้ยเพราะสติกับจิตจะอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมล่ะสิ่งที่จะวิ่งเข้ามาก็จะเห็นอยู่นั่นน่ะทำแจ่มแจ้งเลยทีเนี้ย ไม่เหมือนสมัยครั้งที่ ทำรักษาศีลหรือนอกๆอยู่นั้นน่ะ เที่ยววนไปรู้ไปดูไปเห็นกับนิวรณ์ต่างๆอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่คนที่ทำสมาธิเป็นแล้วเนี่ย ท่านจะรู้ดูเห็น นิวรณ์เหล่านั้นน่ะวิ่งเข้ามาแต่มันมีสติกั้นไว้ไง สติกลางกั้น นะไม่ให้เข้ามาไม่ให้จิตใจวิ่งไปลูบไปคำมัน พอเห็นรู้ดูเห็นแล้วก็ทำความเข้าใจในสภาวะ นั้นๆที่มีสติสัมปชัญญะอยู่เลย นิวรณ์ก็จะไม่เข้ามาทำให้จิตใจเศร้าหมองวุ่นวายได้นั่นเอง นี่คือลักษณะแยก ส่วนที่เป็นนิวรณ์ของนอกๆนั้นน่ะ หรือเกี่ยวข้องกับส่วนที่เป็นศีลอยู่นั่นน่ะ แยกส่วนที่เป็นนอกๆระหว่างสมาธิ กับนิวรณ์นั่นน่ะจิตที่เป็นสมาธิคือจิตที่มีสติอยู่เสมอกับจิต เข้าไปแล้วออกมาสติกับจิตก็ยังเป็นเพื่อนมิตรสหายที่ดีต่อกัน แต่เวลาได้ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งภายนอกสติ ก็จะมีอยู่ตลอดเพราะเขาเคยชินในการที่จะแยกออกจากสิ่งวุ่นวายแล้วใช่ไหมล่ะผู้ได้สมาธิอ่ะ เขาก็ไม่ใส่ใจไม่ชอบอยู่แล้ว ไม่หลงงมงายในสิ่งที่เป็นวุ่นวายอยู่แล้วเพราะเขาเคยเข้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขกว่าความวุ่นวาย เรียกว่าเคยเข้าสมาธิได้นั่นเอง ทีนี้เวลาอยู่นอกๆอยู่อย่างระดับสามัญธรรมดาเราเนี่ยเวลายังไม่ทำสมาธิเป็นฌานเข้าไปนั้นน่ะ สติกับจิตมันอยู่ด้วยกันตลอดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ตาม สติสัมปชัญญะกับจิตเนี่ยมันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้ตัวทั่วพร้อมเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เห็นด้วยกัน นั่นน่ะ ทีนี้ก็เห็นกับความเห็นเนี่ย เห็นด้วยสมาธิเห็นด้วยความไม่ไปลูบคำไปลูบหลงในสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมล่ะเห็นด้วยสติ เห็นด้วยความแยกออกจากระบบนั้นน่ะ เพราะมีสติกั้นไว้ใช่ไหมล่ะเปรียบเสมือนนักมวยน่ะเอามือผลักไว้ แล้วค่อยต่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่ซาวไปเลยอย่างเงี้ย นั่นน่ะลักษณะมีสติอ่ะ พอมีสติแล้วทีนี้เราเจริญปัญญามันก็ง่ายใช่ไหมล่ะ อย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะเข้ามาทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็คือ นิวรณ์นั่นแหละจะพวกกามใช่ไหมล่ะกามวัสดุกามที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามนะหรือเรื่องราวที่ไม่น่าชอบใจจะเป็นพยาบาทนิวรณ์นะที่มันเกิดขึ้นอยู่ในกายในจิตเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ความไม่รู้แจ่มแจ้งก็เริ่มรู้ขึ้นทำความเข้าใจได้ชัดเจนใช่ไหมล่ะ ว่าสิ่งที่เป็นกามพยาบาทเรื่องราวต่างๆรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่คอย วิ่งเข้ามาให้เรารู้ให้เราดูให้เราเห็นนั่นน่ะ มันจะก่อให้เกิดโลภโกรธหลงขึ้น วนเวียนรักชังอยู่อย่างนั้นน่ะ วนเวียนไม่เข้าใจวนเวียนในความคิดไปคิดมาอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่คือเป็นเรื่องราวที่มันมีจริงมันเกิดขึ้นจริงทางอายตนะแล้วเข้ามาถึงใจอยู่ตลอด สติสัมปชัญญะกับปัญญาก็มองเห็นชัดเจนเลยทีเนี้ย โอ้พวกกามพวกพยาบาทพวกสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ย มันมาจากอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่อครั้งในอดีตมันก็เกิดอย่างนี้อยู่ตลอดเลยใช่ไหมล่ะ จนผ่านมาเรื่อยๆก็ไม่เป็นเรื่องเก่าสักทีอันเก่าก็หายไปอันใหม่ก็เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ล่ำไปทางตาบ้างหูจมูก ลิ้นกายใจบ้างอยู่อย่างนี้ นั่นน่ะ แม้แต่เรื่องราวนี้ก็ผ่าน มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ที่มันเกิดอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็เกิดทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมล่ะ แล้วมันก็จะผ่านไปเป็นอนาคตอีกในอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงเวลาไปถึงมันก็จะเป็นอย่างนี้อีกใช่ไหมล่ะ อย่างปัจจุบันเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นอดีตอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันก็จะคืบคลานไปสู่อนาคตใช่ไหมล่ะ อนาคตก็จะมีเรื่องเก่าๆนี่แหละเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่แหละ เรื่องกามเรื่องพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะเรื่องวิจิกิจฉาเรื่องกิเลสตัณหาทั้งปวงนี่มันก็จะเกิดอยู่อย่างนี้ตลอดอ่ะ ทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย ในอนาคตก็ตามเมื่อไปถึงแล้วมันก็จะผ่านไปอีกเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ เพราะปัจจุบันนี้มันถึงแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอดีต เพราะอนาคตที่ยังมาไม่ถึงไปถึงแล้วมันก็จะเป็นปัจจุบันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลายไปเป็นอดีตอีก เรียกว่ามันเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตไปเรื่อยๆ แล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่เรื่อย ฝ่ายหน้าชอบใจก็พวกกามใช่ไหมล่ะฝ่ายไม่น่าชอบใจก็เกิดเป็นพยาบาทขึ้น ฝ่ายไม่รู้ไม่เข้าใจก็ช่างมันเถอะก็ซึมอยู่งั้นน่ะ มันก็จะวนเวียนอยู่ในกายในจิตอยู่อย่างนี้ตลอด อันนี้เรียกว่าทำความเข้าใจ ในสรรพสิ่งทั้งปวงที่เกิดขึ้น กับนามและรูปกับตัวกับตนกับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี้อยู่เรื่อยๆ ทั้งเข้าใจในเรื่องในส่วนที่เป็นอดีตแล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะหายสงสัยเลยทีเนี้ยหายวิจิกิจฉาได้แจ่มแจ้งเลยใช่ไหมล่ะเข้าใจในปัจจุบันและเข้าใจในอนาคตอย่างแจ่มแจ้งนั่นเอง นี่เรียกว่าการเจริญปัญญา พอทำความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ อายตนะทั้งหมดนั้นนะทั้งเป็นอายตนะภายนอกที่เข้ามาแล้วก่อให้เกิดกิเลสใช่ไหมล่ะกาม โลภโกรธหลงต่างๆเนี่ยเรียกกามฉันทพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเนี่ย มันก็คือโลภโกรธหลงกิเลสตัณหานั่นเอง ที่มันเกิดขึ้น แล้วมันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง อันนี้เรียกว่าการทำศีล ดังกล่าวแล้วก็ไต่เต้ามาสู่สมาธิ จากนั้นพอมีสมาธิแล้วนั้นน่ะมันจะเห็นสิ่งทั้งปวงนั้นน่ะตามความเป็นจริง ความเป็นจริงในระดับพื้นฐานที่ทางสำนักอธิบายนี้ก็เป็นข้อหนึ่งของความเป็นจริง แต่ความเป็นจริงที่สุดนั้นจะต้องเห็นทุกข์เหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์ ทำให้ไปสู่มรรคผลนิพพานได้ก็คือ ทำเจริญวิปัสสนาญาณนู่นน่ะความรู้เหล่านี้ จะต้องเข้าไปสู่ใน วิปัสสนาญาณจะเข้าไปได้ยังไงเพราะสมาธิเราเคยทำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็จับรู้จับดูจับเห็นในสติกับสมาธิ เห็นตามความเป็นจริงมันลึกเข้าไปเพราะจิตเคยเป็นสมาธิ จิตนั้นก็รู้ในสมาธิแล้วทีเนี้ย พอรู้ในสมาธิเรียกว่าวิปัสสนาญาณมันก็เกิดขึ้น พอวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นก็รู้นั่นแหละรู้ตามความเป็นจริงทั้งหมดนั่นแหละ รู้ในเรื่องนิวรณ์เรื่องต่างๆที่มันเข้ามาทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ ทั้งหมดนั้นมันเป็นกองทุกข์ ใช่ไหมล่ะ ในที่สุดก็จะเห็นจนหน่ายคลายกำหนัดนู่นแหละ มันเป็นความละเอียดลึกซึ้งเราจะต้องผสมผสานความรู้เหล่านี้สั่งสมอบรมบุญบารมี หลายชาติหลายภพ จนแจ่มแจ้งความรู้เหล่านั้นมันจะฝังอยู่ในอินทรีย์บารมีในความเคยชิน เวลาบารมีแก่กล้าเต็มที่แล้วนั่นน่ะ ฝึกศีลดีแล้วสมาธิมันก็จะเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดขึ้น พอเกิดขึ้นมันความเคยชินบ่อย แก่กล้าดีแล้วนั่นน่ะ มันจะไปที่สุดอยู่ที่ความหน่ายคลายกำหนัดและหลุดพ้นในที่สุดเลย บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ